หน้าที่แบบไปเที่ยวแบบที่บอกเห็นบอกว่าแบบเขาจัดเต็มเรื่องแบบชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยชุดว่ายน้ำจริงๆเราเตือนเพราะความเป็นห่วงเรื่องป่วยหรือว่าแบบความห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองอย่างเลยครับเตือนด้วยความทั้งกลัวป่วยด้วยแล้วก็ห่วงห่วงหวงห่วงด้วย
อืม
นะฮะแต่เขาก็เอามาส่งทุกครั้งนะ
หมายถึงว่าเอามาให้ด
เหมือนเอามาผ่าเอามาให้ดูก่อนเอามาส่งก่อนเงี้ย
ู ว่าชุดนี้ได้ไหมชุดนี้ได้ไหม
QC ผ่านไหมลุงนะฮะ
เออ เออ
เฮ้ยแต่ผมดูแล้วมันก็สวยดีอะฮะ
อืม
แล้วการโพสต์การอะไรมันก็มีช่างภาพมืออาชีพคอยกำกับอยู่ก็ไม่น่าห่วงอะไรใช่ครับมันมีแต่ความเป็นศิลปะกับสวยงามมากกว่า
ค่ะ
ผมเองยังชอบเลยแล้วก็บอกน้องนะว่าอีกใจหนึ่งอะก็อยากให้น้องเผยแพร่สาธารณะเหมือนกันนะอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับว่าเขาสวยอะแล้วเราก็ภูมิใจอยู่แล้วว่าแฟนเราสวยอะฮะ
ค่ะ แต่จริงๆมีชุดที่แบบส่งมาแล้วแบบไม่ผ่านเยอะไหมคะหรือมีไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผ่านในชุดแดงนะฮะ
ชุดแดงคือมันเซ็กซี่ไปหรือมันความสีแดงแรงฤทธิ์เลย
ใส่แล้วแบบดูเป็นคนขาวพองมากกว่าเดิมเลยอะไรเงี้ยแล้ว
เออ
เออ ก็เป็นชุดต้นเหตุด้วยที่ทำให้ไม่สบายฮะ
ค่ะ
เออก็ คนที่อยากดูก็ติดตามดูกันเอาเองนะครับ
เออแต่ว่าส่วนใหญ่คือเหมือนเราก็เชื่อในแบบ limit ของน้องที่แบบเลือกชุดที่จะตามกาลเทศะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ก็ถือว่าดีครับเลือกชุดออกมาดีอยู่แล้วตรงที่ว่าเขาเรียกตามความเหมาะสมของตัวเองใช่ไหมฮะไม่ได้เปิดมากเกินไปอะไรเงี้ยเขามั่นใจแค่ตรงไหนเขาก็เปิดแค่ตรงนั้นแหละอะไรเงี้ยฮะ
เหมาะกับการท่องเที่ยวมากเลยเนี่ยมีเมนูนี้นี่ว่าไป
แกงคั่วหอยขม ผมไปเก็บทุกวัน ผมไปตอกบัตรทุกวัน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกใช่ไหมคะโรงพยาบาล
ยิ้มกันหน่อยโบกไม้โบกมือเออ
ขอบคุณนะ